ฮ่าฮ่ามีนะครับหลังนี้นะ มีครับผมน้ำสะเทือนเลยนะ หลังนี้คือผมใส่เหยื่อหอยเชอรี่นะครับ มาเลยครับลุ้นกันนะครับ อ๋อ สวัสดีกับผม อ่าครับก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผมอ่าครับกระโหลบนี้ผมพามาอ่ากู้ลอบดักปลากับเรานะครับ กัดลอบดักปลาลอบนี้นะครับก็คืออ่าผมได้ใส่เหยื่อหอยเชอรี่ไว้ทั้งหมดก็ อ่าห้าลังนะครับนั่นก็อีกสามลังก็คืออ่าไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับอ่าครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นอ่าลังที่ว่า ไม่ได้ใส่เหยื่อหอยเชอรี่กันก่อนนะครับก็จะมาเหล่าไม้นะครับรอบนี้นะครับอ่ะครับไปลุ้นกันเลยครับผมไปครับ อ่าไม้กับไม้เดิมนะครับผม ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะครับปล่อยๆนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือ กับอ่าข่าวนาฝนพอดีนะครับแถวบ้านผมนะครับ นะครับไปลุ้นกันนะครับหลังแรกนะครับหลังนี้ก็คือ อ่าไม่ได้ใส่เหยื่อหอยเชอรี่ นะครับ ดักแบบโลกๆนะครับ นี่ครับหลังนี้นะครับ อ่าครับมาลุ้นกันเลยครับผม น้ำก็ขึ้นมาเยอะเหลือเกินนะ ใส่จมอีกแล้วครับผม มีไม้นะครับผม ไม่มีนะครับ แฮวกับผม กำลังนี้คือไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับ แฮวกับ อ่าครับก็มาลุ้นกันต่อลังที่สองนะครับผมก็มาลุ้นลังที่ว่าไม่ได้ใส่เหยื่อกันก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ใส่เหยื่อก็มีทั้งหมดสามลัง นะครับผม มีไม้นะครับ ไม่มีครับผมเฮลครับ หลังที่ว่าไม่ได้ใส่นะครับ อ่า กำลังนี้คือมีเหยื่อนะครับเนี่ยหอยเชอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อนี้นะครับเอาหอยเชอรี่ตีตีตี แล้วก็ใส่นะครับ ครับก็มาลุ้นลังที่สามกันต่อนะครับผม กำลังนี้ก็คือไม่ได้ใส่นะครับ ไม่มีครับผมเฮลครับ กับผมจะตั้งไว้ต่อนะ ที่เดิมนะ อ่ะครับไปลุ้นหลังต่อไปกันต่อนะครับ การหลังต่อไปก็คือ ที่ว่าใส่เหยื่อหอยเชอรี่นะครับเหยื่อหอยเชอรี่ก็คือ อย่าที่เหลือนะครับหาหลังนะครับ มีไม้นะครับเดี๋ยวผมหยกดูก่อนนะเยอะดูก่อนนะ ไม่มีนะครับ แต่เยอะอย่างเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่ก็คือ กว่าจะใส่เซ็ตนะครับไม่มีกับลูกนี้นะ ครับไปลุ้นลังต่อไปกันนะครับลังที่ห้านะครับ นะครับกลับมาลุ้นลังที่ห้ากันต่อนะครับผม ฮ่าฮ่ามีนะครับลังนี้นะครับ มีครับผมน้ำสะเทือนเลยนะ หลังนี้คือผมใส่เหยื่อหอยเชอรี่นะครับ ปลาอะไรครับลุ้นกันนะครับ อ๋อ ครับผมปลาโชนนะครับ เดี๋ยว มาเลยนะครับปลาโชนนะ หลามัน ตัวเล็กนะ ปลาโชนครับผม ครับก็มาลุ้นลังต่อไปกันนะครับลังที่หกนะครับ ลังนี้ก็คือใส่เหยื่อหอยเชอรี่นะครับ กลังที่ว่าไม่ได้ใส่ก็คือผมยกหมดแล้วนะครับสามลังนะครับก็คือแฮวนะครับ หลังที่หกนะครับผม ลุ้นกันครับ ใส่จมเลยครับผม ไม่มีนะครับเฮลครับ มีไม้นะครับผมหลังที่เจ็ด ไม่มีครับผม เฮลนะครับ ไม่มีครับ อ่ะครับก็มาลุ้นลังสุดท้ายกันนะครับลังที่ที่แปดนะครับ มีไม้นะครับลังนี้นะ ไม่มีครับผม นี่แต่ปลากระดีนะกาวไปตาย ไม่มีนะ อ่ะครับก็มาดูผลงานวันนี้กันนะครับ นี่ครับวันนี้นะ ก็คือที่ว่าได้ก็คือได้กับเหยื่อหอยเชอรี่นะครับที่ว่าผมใส่หอยเชอรี่นะครับนั่นก็อีกสามหลังที่ว่าไม่ได้ใส่ก็คือแฮวนะครับ นี่ครับปลาช่อนนะครับตัวเดียวครับแต่ถือว่าก็อ่ายังได้กับข้าวนะครับยังได้ปลาโปกแกงครับผมนี่ครับ ได้เลยนะครับกับข้าวนะครับอ่าครับก็สำหรับวันนี้ก็ ลากันก่อนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผมครับลากันก่อนครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ